อืม เฮ็ดหยังติมักกะโรนีลาติโก ไข่ ใส่ไข่ แล้วก็ เอ้ยเขาเป็นวินนะมาห้อยมา ลืมไป ว่าแบนมันจะบุ่ม มันบุ่มเด้มันแบนท้องเหลืองนะ ก็ใส่เกลือ เกลือ ก็เหลือ ไข่ก็รสดีแต่ไม่ใช่รสดีก็คล้ายๆกันนั่นแหละยี่ห้อเดียว แม็กกี้แม็กกี้ มีทั่วโลกแม็กกี้บริษัทนะ อย่าให้มีน้องสองทุกครั้ง อนามัยหลวงนะ ยังบ่ได้สีคงสีแขวว่าสิออกนอกบ้านเป็นคนดีจักหน่อยก่อน ทำตัวเป็นคนดี จักหน่อยก็จะออกนอกบ้านจักหน่อยเฮ็ดกับข้าวแล้วก็ไป หนูคือสิฟงแท้ คือสิฟงแท้หนู เฮ็ดมักกะโรนีจ้ะมักกะโรนีลาติโก ง่ายหลาย ที่จริงข้อยสิเฮ็ดใส่เตาถ่านนี่ข้อยคร้านดังฟืน ข้อยสิมันสวยแล้วข้อยสิไปตะเล็ดแปดแปจะข้าว อยู่ปากซอยนี่ล่ะบ่ได้ไปไกลเด้อ บ่ได้ไปไกลไสเด้อ <laughs> เป็นแม่บ้านจ้ะ เป็นแม่บ้านนะคะ เฮ็ดให้กินแล้วก็ไปตัวเนาะ จะมาอยู่ทำไม ออกกำลังกายมื้อเช้าหานาทีเกือบตาย ปวดอันนี้ปวดกล้ามเนื้อเฮ็ดจั่งซี้ได้อยู่แต่หั้นสิไปเฮ็ดแบบ เหมือนตั้งใจออกกำลังกายนี่บ่ได้ มาเด้อจ้า ไปใส่กันก่อน ผัวก็ปิดประตูลัดค่ะ เจ้าของบ้านก็ปิดประตูลัดเลยนะ เพราะว่าจะใส่อันใดมัน ก็จะใส่แบบนี้นะคะ ใส่แก้วแล้วก็เอาเนยทาก็ได้ ดูแลสุขภาพประสัน พุ่นน่ะ ใส่กับน้ำมันก็ใส่น้ำมันนั่น คือดอก น้ำมันมะกอกน้ำมันมะเงกบ่เว้ย อหย่างค่ะ มันไม่เงกก็ไปทัวนะ ก็ ทาก่อนนะ ทาไปให้มันติดนะ แต่นี่ยัน อีหยังดอกมันเจ้าเอ้ยข้อยก็เฮ็ดเบิ่งจังซี่แหละแม่ยายนกอยู่แต่ในครัว ก็อยู่ในครัวเนาะสิไปไสเนาะไปไสก็ใช้เงินแม่นบ่เอาเงินมาให้ข่อยนะข่อยสิไปให้เบิ่งข่อยสิไป คอมเมนต์น่ะข่อยบ่เครียดเด้อเกี่ยวเว้าหยังก็เว้าโลด อันซ่อน บ่ได้สร้างรายได้ให้ข่อยดอกแต่ทุกมื้อข่อยก็เว้าเมื่อยอยู่แล้ว ใช่ไหม อย่ามาอะไรเยอะอืม ใส่อีกนิดนึงนะคะ สวัสดีหนึ่งหมื่นท่านค่ะ ใส่พริกไทยเยอะมีไข่มีพริกไทยมีเกลือแล้วก็มี ก้อนซุปนะคะอันนี้เนยเอาไว้ใส่ข้างหน้าเนาะ มันสิเป็นลักษณะนี้มั้ยเจ้าเดี๋ยว จะให้ดูและให้เบิ่ง เดี๋ยวไปขาขากล้องแป๊บหนึ่งนะคะ สิไปเอาขากล้องนี่ไปห่อใส่อยู่เงินหมดก่อน เงินหมดก่อนแล้วบ่ได้ไปใส่มาใส่สิพี่ รอวันที่ถูกหวยสิ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู มันแตะไม่ได้ขอยานมันหลุดนี่แม่ยามมันหลุดเส้นหน้าเตา ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอ้ยจะจังไหนนะอีแม่ โอ้จะจะจังไหนดอก เอาสิก็ได้อะ ลำบากอยากกินอันนี้ก็หักแล้วเด้อันนี้มันมันประมาณนี่เด้ ก็จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้หมูบด แล้วบักใส่อันนี้ไอ้ปาปริกาพริกหยวกนะ ไม่ใช่พริกเผ็ดบ้านเรานะ แล้วก็ตีจังสินะ อุ้ย <laughs> เปียดแล้วไข่แล้วก็พริกทุงพริกไทยเกลือ เฟียดเลยนะคะเดี๋ยวนะคะ เสร็จก่อนมื้อนี้ เฮ็ดเวียกเฮ็ด ยังแล้วกัน เฮ็ดกับข้าวแล้วกับข้าวก็แป๊บเดียว นี่ก็ทาไปแล้ว มีหลักการยังดอก มักกะโรนีก็เทใส่รวมกันไปเลย คนใส่กัน ไม่ได้ต้มสุกหลายมันได้ดอกต้มเพราะมันบ่แข็ง โอ้สงสัยสิได้ใส่สอง สองอันนะเนี่ย มันสิหล่นนะ ก็คน คนใส่กัน แล้วกินผู้เดียวเลยเขาไม่ได้กินน้ำเลย ไปกินอย่างอื่นกินผักกินหญ้าไป เจ้าขวดไปขายจะไปซื้อปลาแซลมอนอยากกิน ห่อปลาแซลมอนนะ สวัสดีค่ะ บ่ได้เปิดอันนี้เด้อเพราะหยัง เสียงดัง นี่ก็เปิดจ้ะแต่เปิดเตาไว้แล้วเดี๋ยว อันนี้ใส่เตาแล้วจังสิคน โอ้ยพ่อบ่เนาะ ก็สิบ่ได้ใส่สองอัน นี่บ่ ฝนตกจ้า ค่อยไปปิดประตูก่อน ข้างนอกอากาศน่าจะมีหิมะนะคะไม่มีค่ะดู มันเป็นแฉะแหม แฉะเมียกนะ เห็นปะ เมียกไหม เมียกคือมันไม่แห้งอะนะ อ๋อ ได้เป็นหนังสืออากาศ อืม ใช่ไหมแล้วก็ สบายอยู่ดอก เดี๋ยวนี้บ่ได้มัน ล้างมันใช้เครื่องเลยเด้ ปวดแขนนะ ก็จะใส่แบบนี้นะคะ ก็จะใส่เตาอบโอ้ใส่สองอันนี้เลยแหละ มันหล่น มันล้นจ้ะ แม่นจะใส่สองอัน อาสเตียน ล้นจริงๆด้วย อุ้ยให้พอดีเราเขาไม่อยากใส่ ใส่สองอันล้นไหม ว่าล้นดอก ให้ใส่ชีสอีก โอ้เขาเป็นวินนะ วูบวูบเด้หูเจ้าของ โรคกรรมโรคเวร แล้วก็ อันนี้ไข่ก็เครื่องปรุงนะ ไข่นม เทลงเลย บ่มีหลักการหยังดอกแม่จ้าเอ้ย ใส่นมจัง บ่ได้ตวงบ่ได้หยังดอกเลี่ยมตาไหม บินกดเอาได้ไงแล้ว เฮ็ดมักกะโรนีจ้ะ มักกะโรนี ใส่เตาอบ ของเจ้าของเฮือนเขา เขาบ่กินดอก บ่อยาก ป้าป้าพาสิไปเบิ่งเพชรสหรัฐเดินทางตะวันพฤหัสนักร้องนักร้องขึ้นเวทีตะวัน <coughs> นักร้องขึ้นเวทีตะวันนั่นวันศุกร์ค่อยไปตะวันพฤหัส ทักบ่ เอฟ ซี เลยนี่ เอฟ ซี นะจ๊ะ เอฟ ซี สิรอดบ่ล่ะ เอฟ ซี คือส่งวินคือส่งเป็นวิน สภาพเนาะสูตรอยู่เฮือนสบายสบาย เป็นวิน แต่ไม่ยัง ก็ โรยนะคะ โรยชีสเลย มันสุกง่ายแค่ว่าให้มันกรอบซื่อเพราะว่า มักกะโรนีเฮาก็ต้มแล้วเนาะ หมูเฮาก็ผัดแล้วแล้ว ป้าพ่อใหญ่ เจ้าสิกินชีสแท้ มันแนวดีปานใดเด้เนี่ย ชีสก็กินมั่งร่างกายต้องการอืมแคลอรี่ แค่ สิไม่กินแต่ผักแต่หญ้า คือข่อยบ่ได้เด้ข่อยป่วยข่อยเป็น เราก็ควรควบคุมอาหารเด้เดี๋ยวเส้นเลือดมันสิมีไขมันไป อุดตันเนี่ยใส่ให้หมดดีไหมไม่หมดหรอกก็ใส่แค่นี้แหละ ก็ปิดค่ะ อันนี้ก็ลงจากตรงนี้นะคะราชสำนักอืม ไปแบบนี้ เพราะว่า โอ้ยก็ปวดแขน เขาปวดแขนอีหลีเลยเขาไม่ต้องนอนมาขึ้นกับทรมาน ปิดแล้วแล้วก็เปิดนี่นะคะ เสียงดังหน่อย ไปหาที่ล้อที่อื่น เปิดค่อยๆเอา ค่อยมาเคลียร์ เคลียร์ ไปอ่างดอกไม้ก่อน <coughs> ดอกไม้ออกแล้วสอน ตายหลายรอบแล้วฟื้นขึ้นสิมาข่อยมาคันข่อยออกนอกเฮือนนี่มันตาย ละดอกไม้ออกแล้วอยู่บ้านเฮาก็มีจะแบบนี้ นี่นี่เห็นปะ นี่ข่อยมาเฮือนยังหนไห้เด้ เห็นปะ เขาเรียกว่าอะไรนะตรงนี้มัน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 ยังสว่างบ่มีแดดดอกไม้เนี่ยมันบ่มีแสงคือคนนี่แหละมันก็ต้องการวิตามินใช่ไหม อันนี้กล้วยไม้สิรอดไปเนาะเฮือนไปยาข่อยนั่น ขึ้นดีดี เฮือนเราอุ่น เราบอกว่า อย่าเทน้ำโดยตรงระหว่างสี ให้ไป นั่นเราบอกวิธีแม่แล้วเฮือนเราอุ่นเนาะอพาร์ตเมนต์แม่ เห็นไหม สีสิ้นสีบมันแล้ว เห็นไหม มาหกเฮือนบางเทื่อก็อยู่วี่ทิมเด้ แต่ก็เสียดายคันซื้อคันซื้อก็เป็นเงินเป็นทองเด้อ มื้อนี้สิลองอ่ะ แต่บ่เฮ็ดดอกตอนนี้สิไปข้างนอกก่อน สิดูดฝุ่นจ้ะลองดูสภาพสังขารว่าจะดึงได้ไหม มันไปปวดหม่องท้ายมันไป มันไปเจ็บหม่องท้ายทอยบ่ เห็นบ่ ลองเนาะ มื้ออื่นก็ถามคุณหมอวินิจฉัยคุณหมอจะว่าอะไร เฮ้ย แอมปะ แอมประมาณนั่นแหละ <laughs> ซื้อเฟซ ซื้อเฟซกันซื้ออันนี้เพิ่นก็ได้ เมื่อเช้าออกกำลังกายห้านาทีนะคะเหมือนจะตายค่ะ บ่ได้เมื่อยมันเจ็บไหม สวัสดีค่ะ ให้กับข้าวจ้ะเดี๋ยวก็จะออกนอกบ้านแล้วเอ้านึกว่าไผมายืนอยู่ข้างหลัง เอามื้อนี้ลอยกระทงบ่ เห็นเขาโพสกันหน้าเฟซเต็มเลย แล้วกระทงก็ต้องหาครูเด้ไปหาคู่ที่ไหนดี อืม <laughs> นะ ทำดาวไปว่ามันเป็นประเพณีลอยกระทงเข้าใจไหม มันเป็นวัฒนธรรมของฉันของคนไทย ฉันขอตัวไปลอยกระทงหน่อยนะเต้ มันยากสาไทยเนาะเดี๋ยวให้เขาจับได้แล้วกันนะ <laughs> เขาจับได้พุ่นละ ออกบ้านด่วนเลย ไปแล้วเจ้า ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วจะไปนอกบ้าน จะทำความสะอาดก่อน อุ้ยไปบ่ได้ เตา โอ้ เป็นบ้านะ อาหารยังไม่สุกยังไม่ปิดเตาไปไม่ได้นะคะ นั่นละส่ำนี้ล่ะมาหาหมู่คุยซื่อจ้ะ ชีวิตข้อยก็อยู่ส่ำนี้แหละข้อยก็อยากไปหม้องอื่นอยู่เด้หังหังมันใช้เงินแหม ก็เลยว่าไปไส safe ที่สุดถึงที่สุดนะ ล่าสุด เคาะออมสินแล้วจ้ะหมดที่จะคือเงินเหรียญข่อยผัวข่อยเอาอาเทกระปุกให้มื้อเช้าเนาะ เรามีกระปุกของเราต่างหากกระปุกออมสินแล้วว่าเอานี่เงินว่าซั่น ไปเติมน้ำมันเด้อว่าซั่นแต่อีโตนวะ อืม ธนาคารเขาสิยึดเงินยามใดบุ ยึดนี่เขาบ่ได้มาอุบาทชาติชั่วเด้เขามีกระดาษมาก่อนอ่ะ จะขายเอง หรือจะให้อ่าอ่าธนาคารอ่าอ่า แผนกอสังหาริมทรัพย์มาทำขายให้นั่นทำใจแล้วจ้ะ ตอนนี้มันก็เป็นเรื่องปกติแหละวิกฤตแย่หลายๆอย่าง ผีเห็นผี แอลกอฮอล์ มันเด้งขึ้นข้อยมักเบิ่งฟังเพลงแอลกอฮอล์นะ ไผสิขึ้นกล้องมาเนี่ย speak ภาษาเดียวกันเด้อถ้าคนละภาษา ไม่คุยนะ ต้องคุยภาษาเดียวกันนะคะ มาบอแอน แอนเจ้านี่คือทรงผู้งามแหละป๊าด ปะวินนะบุปะสิริ ประมาณนั่นล่ะ สวยแท้ มันสวยจังเลย แล้วใครเนาะอีกคนนึงนี่ อ๋อ ยูเซอร์มายุรา <gasps> อันใดอีกมั้นี่ คนศรีสะเกษ สาวศรีสะเกษ ศรีสะเกษ ไปแล้วเท่านี้ละจ้า